เด็กฝรั่งโชว์ไทย ทำอาหารไทย โชว์โลก ด้านคนไทยเผย นี่คือเขยไทยของแท้
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดน
เรียกได้ว่าอีกหนึ่ง Soft Power ของไทยก็คืออาหารไทยนี่แหละ ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์เด็กฝรั่งคนหนึ่งที่ทำอาหารไทยอย่าง Jack Christ โดย Jack Christ เป็นชาวอเมริกันผู้หลงไหลทำอาหารตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี ปัจจุบันก็อายุ สิบสี่ ปี และเขาก็ยังแชร์คลิปการทำอาหารผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งในคลิปของเขาก็ได้มีเมนูไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็น
Hakima.
Let's make Thai red curry. Pad Thai, Lob, Pad Krapow, Khao Soi, Som Tam, Green curry,
Tom Yum, Nam Tok, Pineapple fried rice, Penang curry, Hat Yai fried chicken.
และยอดวิวที่ทำอาหารไทยก็สูงสุดๆ คนทั่วโลกต่างแห่เข้าไปคอมเมนต์และชื่นชม ส่วนคนไทยบางคนเผยตนว่า แม้จะเป็นคนไทย ฉันยังทำแบบนี้ไม่ได้เลย เราลองมาดูคลิปและดูความคิดเห็นมุมมองของคนไทยและคนทั่วโลกจะคิดยังไงเมื่อเด็กฝรั่งทำอาหารไทยได้ขนาดนี้ ถึงแม้จะมีกระแสดราม่าบางคลิปเองก็ตาม
Hat Yai fried chicken.
โดยคลิปแรกเรามาดูคลิปหาดใหญ่ Fried Chicken กวาดยอดวิวไปกว่า หนึ่งล้านครั้ง มีคอมเมนต์กว่า หนึ่งพัน คน เรามาดูมุมมองของชาวหาดใหญ่กันดีกว่า เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร โดยคอมเมนต์แรกชาวหาดใหญ่เองมาคอมเมนต์บอกว่า นี่คืออาหารจานโปรดของฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนท้องถิ่นหาดใหญ่ แต่ไม่เคยทำกินเอง คุณทำมันได้ คอมเมนต์ชาวหาดใหญ่คนต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า อยู่หาดใหญ่ แต่ทำไก่ทอดหาดใหญ่ไม่เป็นเลย เก่งมาก คอมเมนต์ของสาวไทยต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า สาวไทยอย่างเรายังทอดหอมไม่เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า มีหอมเจียว ไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้ คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า โอ้ นี่มันของแท้ เหมือนต้นฉบับหาดใหญ่เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ทุกอย่างดูเป็นไก่ทอดหาดใหญ่สุดๆ เก่งมาก เชื่อฉันเถอะ เพราะว่าฉันเกิดและโตที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาเผย เขยไทยของแท้
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนสน
Hakima.
คลิปต่อมานั้นก็คือผัดขี้เมาที่กวาดยอดวิวไปกว่า หนึ่งล้านหกแสนครั้ง
That's it.
ชาวเน็ตไทยจะว่ายังไง มาดูความคิดเห็นแรก คนแรกเขาได้บอกไว้ว่า แล้วเขารู้ความหมายของคำว่าขี้เมาด้วยนะ เดาจากอิโมจิแก้วเบียร์ เขย Thailand เกียมตัวรับขวัญค่ะ และก็ได้มีคนมาตอบว่าปูเสือจองคิวรอ แม่คิวน่าจะยาวอยู่นะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ผงชูรส คุณรู้จักวิธีทำอาหารจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ชอบวิธีการโรยผงชูรสจังเลย คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ซอสแบรนด์ไทย ผงชูรส เทคนิคการผัดกระทะ โฟโย อังเคิลแจ็ค และคอมเมนต์คนไทยต่อมาค่ะได้บอกไว้ว่า ขอย้ำอีกที ฉันเป็นคนไทยและทำอาหารไม่เป็นเลย ขอบคุณที่ทำ ฉันจะทำตามคุณบ้าง แม่เรียกได้ว่านี่มาถึงเลเวลที่คนไทยจะทำอาหารไทย ตามที่ฝรั่งทำอาหารไทยที่เหมือนอาหารไทยแล้วนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาจากชาวฝรั่งเศสเขาได้คอมเมนต์ไว้ว่า ฉันเจอผัวของพวกแกแล้วแหละ แล้วก็ได้มีการแท็กเพื่อนๆอีกด้วย แม่เป็นแบบนี้สงสัยคนไทยคือ
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god!
คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ลูกเขยคนไทยแล้วหนึ่ง หลายคลิปแล้วที่น้องทำอาหารไทย สงสัยจะชอบอาหารไทยมาก
That's it. น้ำตก
คลิปต่อมาเป็นการทำ Waterfall Beef หรือการทำน้ำตก ที่มียอดดูมากกว่า สองจุดหก ล้านครั้ง ยอดกดไลค์เป็นแสน เรามาดูความคิดเห็นของคนไทยจะรู้สึกยังไง เมื่อฝรั่งทำเมนูไทยเมนูนี้ โดยคนแรกได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นคนไทยและสนับสนุนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่เป็น Soft Power และเป็นตัวแทนของอาหารไทย คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ลูกเขยไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ชอบความแปลเมนูเป็นภาษาอังกฤษ น้ำตกที่ไม่ได้หมายถึงอาหาร ซึ่งน้องเขาได้ใช้คำว่าน้ำตก waterfall beef ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นเมนูอาหารภาษาอังกฤษควรจะเป็น sliced grilled pork salad หรือ Thai grilled pork salad น่าจะเป็นชื่อเมนูอาหารมากกว่า แต่น้องเขาเลือกที่จะใช้คำว่า waterfall beef ตามฉบับของคนไทยเลย คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า คุณทำให้ทุกอย่างดูง่าย ขณะที่ผมเป็นคนไทยยังทำเมนูแบบคุณไม่ได้เลย พระเจ้าคุ้มครอง คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า นี่คือน้ำตกชั้นผู้ดี มันน่าอร่อยจริงๆแหละ แบบ medium rare คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ไทยแท้ใช้น้ำปลาตราปลาหมึก คอมเมนต์สุดท้ายนี้เขาได้บอกไว้ว่า คุณเป็นลูกเขยของฉันอย่างเป็นทางการ
Les rêves des amoureux sont comme le bon vin.
Som tam.
และคลิปสุดท้ายแอดจะกล่าวถึงคลิปส้มตำ เรียกได้ว่าเมนูส้มตำเป็นเมนูพื้นบ้าน หาทานได้ทั่วไทย แต่สำหรับต่างประเทศหาได้ยากสุดๆ โดยเฉพาะพวกวัตถุดิบต่างๆ ที่จะหาให้เหมือนกับประเทศไทย และพ่อหนุ่มคนนี้จะทำออกมาได้ดีแค่ไหน
And that's it.
เรามาดูคอมเมนต์จากคนไทยกัน คอมเมนต์แรกเขาได้มาคอมเมนต์ที่ดีมากๆ เพราะว่าคลิปนี้จริงๆแล้วน้องเจอดราม่าหนักมากๆ โดยมีคนไทยบางส่วนไปบอกว่า นี่มันไม่ใช่อาหารไทย คุณทำแบบนี้ไม่ได้ แค่ครกก็ผิดแล้ว ทำไมไม่ใส่ปลาร้า จะใส่ข้าวเข้าไปข้างๆจานแบบนั้นเลยเหรอ ทำไมไม่ใส่ผงชูรสด้วยล่ะ และน้องยังเจอคอมเมนต์แย่ๆจากคนไทยอีกมากมาย และคนนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า แนะนำคนไทยเวลาไปคอมเมนต์ฝรั่งทำอาหารไทย คุณแนะนำเขาดีๆได้นะคะ อย่าประสาทแดกใส่เขา หรือเบมเขาว่าที่เขาทำมันผิดหนักหนาขนาดนี้ ต่อไปเขาคงไม่อยากจะทำแล้วอ่ะ โดนคนไทยบางคนกดดันเขาขนาดนั้น ช่วยนึกถึงหลักความเป็นจริงว่าอาหารไทยทำยาก เพราะขั้นตอนการปรุงมันเยอะ ส้มตำเหมือนจะทำง่าย แต่ของที่ใส่มันหลายอย่าง คนไทยเองก็ยังไม่ได้ทำเป็น หรือทำอร่อยทุกคนเลย วัตถุดิบไทยเป๊ะๆก็หายากในต่างประเทศ ยิ่งผักแบบเอเชียมันหายากในต่างประเทศค่ะ บางครั้งเขาจะเอาผักอื่นมาใส่บ้าง ในบางเมนูก็อย่าไปว่าเขาเลยค่ะ ครกตำน้ำพริกเล็กๆแบบนั้น เขาทำส้มตำไม่ได้แน่นอน และบ้านฝรั่งคงไม่มีครกหินใหญ่ๆ เหมือนที่คนไทยมีทุกบ้านเนาะ เขาจะคลุกแบบสลัดก็ไม่แปลก คอมเมนต์นี้ เอ็ม วี พี ไปเลย คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาได้บอกไว้ว่า สับมะละกอเก่งกว่าฉันอีก แหม่จะว่าไปแล้วสเต็ปการสับมะละกอของน้องเขาคือเส้นสวยอยู่นะ
ปาตาปาเมียของอาย ภาษาปอเมียของอายทั้งหัวใจ
คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ในฐานะที่ฉันเป็นพลเมืองไทย ฉันให้ผ่าน คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า เจอแล้วค่ะ ฝรั่งที่จริงใจ
เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถว
คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า โปรดมาทำส้มตำที่ประเทศของฉัน
เอ่อโปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับหนุ่มคนนี้ สามารถเข้าไปดูเข้าไปสนับสนุนได้ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ ไอ จี ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ และกดติดตามเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้เลย ขอบคุณทุกการสนับสนุน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ